สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับอาจารย์มาพูดในเรื่องการโยกย้ายของดวงดาวนั่นคือดาวพฤหัสนะครับ ดาวพฤหัสเป็นดาวใหญ่อีกหนึ่งดวงที่จะเคลื่อนย้ายเปลี่ยนราศีซึ่งดาวพฤหัสเขาเรียกว่าประธานดาวสุภเคราะห์เขาเรียกว่าดาวดีนะครับ ดาวพฤหัสได้ย้ายไปทับราศีใดก็แล้วแต่จะทำให้ตัวของคนที่เกิดในแต่ละลัคนาราศีนั้น เกิดโชค เกิดลาภ เกิดความสำเร็จ เกิดความมั่นคง เกิดความคิด เกิดสติปัญญาในทางที่ดีนะครับ ในหลักของโหราศาสตร์ดาวพฤหัสเขาเรียกว่าดาวที่ให้คุณสำหรับคนที่เกิดทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีนะครับ การที่เราจะดูในเรื่องของดวงดาวย้ายแบบนี้ การที่เราจะเทียบดวงของเราว่าเราเกิดอยู่ในตำแหน่งลัคนาราศีอะไร เราต้องเทียบจากการที่ดูจากวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดนะครับ และพศเกิดแบบละเอียด เราจะทราบว่าดวงดาวประจำดวงเกิดของเราคือดาวอะไร ตกในตำแหน่งลัคนาราศีอะไร และการที่ดวงดาวพฤหัสย้ายครั้งนี้จะเคลื่อนไปอยู่ในราศีพฤษภ และการที่ดาวพฤหัสย้ายเข้าไปสู่ในลัคนาราศีพฤษภนี้ ทั้ง สิบสอง ลัคนาราศี ดาวพฤหัสจะให้คุณและให้โทษอย่างไรบ้าง เรามาดูจากคลิปนี้ครับ ราศีต่อไปนะครับ นั่นคือราศีมังกรนะครับ คนที่เกิดในลัคนาราศีมังกร ดาวพฤหัสจะย้ายเข้าสู่เรือนปุตตะ ปุตตะคือบุตรบริวาร และการที่ดาวพฤหัสย้ายแบบนี้ ถือว่าให้คุณ เพราะดาวพฤหัสในจุดเกิดของคุณเป็นทั้งวินาศและเรือนสหัชชะ สหัชชะแปลว่าเพื่อนฝูงสังคม และดาวพฤหัสเพื่อนฝูงสังคมเข้าสู่เรือนปุตตะ เขาเรียกว่าคุณอาจจะได้งานจากคนที่ด้อยกว่าหรือคนที่เป็นบุตรบริวารของคุณ อาจจะได้งานจากสังคมคนรอบข้าง คนรอบข้างชักจูงสิ่งดีๆเข้ามาให้ การที่ดวงดาวสหัชชะไปอยู่ในเรือนปุตตะ ได้เพื่อนฝูงที่เป็นผู้ตามเรา หรือเป็นผู้ที่ด้อยกว่าเรา เขาจะช่วยนำพาและสร้างโอกาสให้กับดวงของคุณ เพราะก่อนหน้านี้ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนพันธุ พันธุแปลว่าครอบครัวนะครับ ดาวพฤหัสก็ยังให้คุณมาอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกร ดาวพฤหัสอาจจะไม่ได้โชว์โดดเด่นอะไรมาก แต่ก็อยู่ในเกณฑ์แบบนี้ครับ ต่อไปอีกหนึ่งลัคนาราศีนั่นคือลัคนาราศีกุมนะครับ ลัคนาราศีกุมดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่เรือนพันธุ การที่ดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่เรือนพันธุแบบนี้ก็จะส่งผลทำให้บุตรบริวารเพื่อนฝูงสังคมนำพาในเรื่องของการงานและการเงินมาให้ เพราะดาวพฤหัสในจุดเกิดของคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมนั้นคือดาวเกี่ยวกับการเงิน ทำให้คุณมีความคล่องตัวด้านการเงิน ทำให้คุณหาเงินได้อย่างดีมีประสิทธิภาพ ทำให้คุณมีความมั่นคงทางด้านการเงินด้วย เพราะฉะนั้นการที่ดาวพฤหัสย้ายครั้งนี้ และดาวพฤหัสในจุดเกิดของคุณก็เป็นทั้งการเงินและลาภะคือโชคลาภ เพราะฉะนั้นการที่ดาวพฤหัสย้ายครั้งนี้คุณจะได้ทั้งการเงินและโชคลาภที่มีความสำเร็จสูงมากๆเลย อาจจะได้เป็นเงินก้อนหรือทรัพย์สินใหญ่ๆ อาจจะได้บ้านได้รถในช่วงของปีนี้นะครับ หลังจากวันที่ สามสิบ เมษายนเป็นต้นไป นะครับเรามาดูอีกหนึ่งลัคนาราศีนั่นคือลัคนาราศีมีนซึ่งดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าภาพหรือดาวประจำตัวเกิดของคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนดาวพฤหัสให้คุณในเรื่องของตัวตนและการเงินการที่คุณมีดาวพฤหัสเป็นจุดเกิดที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินก็จะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จอย่างมากๆเลยนะครับและดาวพฤหัสย้ายครั้งนี้เข้าสู่เรือนสหัชชะคุณก็อาจจะมีความคล่องตัวทางด้านการเงินเช่นเดิมดาวพฤหัสก็ยังเป็นตัวตนและเป็นภพเรือนการงานด้วยและการที่ดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่เรือนสหัชชะคุณก็จะได้รับตัวช่วยที่ดีหมายถึงการที่คุณจะทำงานทำอะไรก็แล้วแต่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือมีผู้ใหญ่คอยให้ความเมตตานะครับและดาวพฤหัสก็เป็นดาวแห่งความคิดมันสมองสติปัญญาแล้วคุณก็เกิดในลัคนาราศีธนูด้วยคุณก็ต้องวางแผนอาจจะสลับซับซ้อนหรือเพิ่มในเรื่องเงื่อนไขของการวางแผนเข้าไปแล้วคุณก็จะยิ่งประสบความสำเร็จง่ายๆนะครับการที่ดาวพฤหัสย้ายครั้งนี้อาจารย์ถือว่าให้คุณกับดวงเกิดสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนครับการที่ดาวพฤหัสย้ายคนที่เกิดในลัคนาราศีต่างๆดวงของคุณนั้นอาจจะไม่ได้มีดาวพฤหัสในจุดเกิดที่ไม่ตรงกันการที่ดาวพฤหัสอยู่ในจุดเกิดที่ไม่ตรงกันเราอาจจะต้องเช็คดวงในรายบุคคลว่าดวงของแต่ละคนดาวพฤหัสอยู่ในจุดไหนและการที่ดาวพฤหัสย้ายครั้งนี้จะส่งผลและมีอิทธิพลอย่างไรบ้างสำหรับดวงเกิดของคุณการที่คุณจะรู้ดวงได้แบบละเอียดนะครับสามารถโทรมาหรือติดต่อเข้ามาทางช่องเพจตัวเลขเปลี่ยนชีวิตอาจารย์คิวนะครับและคุณก็สามารถเช็คดวงในจุดเกิดว่าการที่ดาวพฤหัสย้ายครั้งนี้จะส่งผลและมีอิทธิพลกับดวงของคุณอย่างไรบ้างคุณจะรู้เลยครับว่าในดวงของคุณนั้นเกิดในลัคนาราศีอะไรและดาวพฤหัสไปอยู่ในตำแหน่งไหนในการย้ายครั้งนี้ครับ